มนต์เสน่ห์ สีสัน วัฒนธรรม ชาติพันธุ์ เชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานกิจกรรมตรงข้ามสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายประจญ ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน มนต์เสน่ห์สีสัน วัฒนธรรม ชาติพันธุ์ เชียงใหม่ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตที่ดีงามของกลุ่มชาติพันธุ์ให้คงอยู่สืบไป กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การประกวดธิดาดอยเชียงใหม่ การแสดงศิลปวัฒนธรรม การจัดนิทรรศการ วิถีชีวิต วัฒนธรรม ภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ รวมถึงการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า งานหัตถกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนประชาชน เที่ยวชม งานมนต์เสน่ห์สีสันวัฒนธรรมชาติพันธุ์เชียงใหม่ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ณ บริเวณด้านหน้าสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่สำหรับการเปิดงานในวันที่ สิบสี่ มีสาวงามธิดาดอยเข้าร่วมประกวด สามสิบ คน ภายใต้คอนเซปต์ เจ้าดวงดอกไม้ เชิดชูคุณค่าความสง่างามแห่งชาติพันธุ์ ซึ่งการประกวดประชันความงามของสาวงามจากอำเภอต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ โดยวันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบแปด เป็นการประกวดรอบ สิบห้า คนสุดท้าย และการประกวดในรอบตัดสินจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด เช่นกัน โดยผู้เข้ารอบ สิบห้า คนได้มา เข้าประกวดในรอบตัดสิน จากการให้คะแนนของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อันมีเจ้าภาคินัยณเชียงใหม่ ร่วมให้คะแนนอยู่ด้วย ได้ทุ่มให้กับ หมายเลขสามสิบ นางสาววรรณาระวังงาน หรือน้องมุก อายุ ยี่สิบ ปี สาวชนเผ่ากะเหรี่ยง นักศึกษาแพทย์มช คว้าตำแหน่งธิดาดอยประจำปี สองห้าหกห้า รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท พร้อมมงกุฎสายสะพาย โล่รางวัล ส่วนรองอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลข ยี่สิบสอง น้องปุณนิการ พนาวันคีรี ชนเผ่ากะเหรี่ยงเช่นกัน รองอันดับสองได้แก่หมายเลข ยี่สิบสาม น้องน้ำพลอย มัสยาวงศ์ อายุ ยี่สิบ ปี ชนเผ่าลีซู รองอันดับสามได้แก่หมายเลข สิบสาม น้องขวัญใหม่ เริงโม อายุ สิบเจ็ด ปี ชนเผ่าม้ง และรองอันดับสี่ ได้แก่หมายเลข สิบหก น้องประภัสรา แซ่เฉิน ชนเผ่าลีซูเช่นกัน อายุ สิบเก้า ปี ภายหลังการประกาศผู้ครองตำแหน่งแล้วมีการมอบรางวัล และ หลังจากมอบรางวัลเสร็จ ก็มีฝนโปรยปลายลงมา ประชาชนคณะกรรมการและผู้เข้าประกวดแตกหนีกันกระเจิง เพราะว่าฝนตกลงมา หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ จนต้องหาร่มกำบังเข้าหลบฝนกันจ้าละวัน สำนักข่าว เก้า ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว เก้า ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย